สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก กรกฎาคมดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ คนวันจันทร์ก็ยังคงดวงดีอย่างต่อเนื่อง แต่เดือนนี้มีสิ่งแนะนำช่วงกลางเดือนนะ ก่อนจะรับฟังกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดนะ เป็นเข้าใจไหม เป็นกำลังใจ เป็นค่าครูให้กันนิดนึงก็แล้วกันนะจ๊ะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ย ความหมายของนักรบ งานราชการโดดเด่น งานบริการ งาน service ต่างชาติต่างภาษาท่องเที่ยวโรงแรมได้ คนมียศมีสีมีตำแหน่งได้ตำรวจทหาร สจวตนักบินก็ได้เช่นกันค่ะ ความหมายไพ่เหนื่อยไหม เหนื่อยแต่สำเร็จ สัญลักษณ์ของไพ่นักรบเนี่ย ชัยชนะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลกำลังจะได้และกำลังจะสำเร็จและเสียเหงื่อเสียพลังงานนิดนึง แต่ happy แต่มีความสุขกับผลที่ได้รับ อาจจะมีเรื่องของตัวเลือก อาจจะมีเรื่องของ choice หรือโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้นะว่าจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามาให้เลือกหรือเปล่า ค่อยๆเลือก ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจไพ่ใบนี้ค่อนข้างสับสน สำหรับคนที่ภาระความรับผิดชอบเยอะ จัดลำดับความสำคัญให้ถูก สิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างใส่หมายเลขจัดลำดับให้ดี อย่างง อย่าสับสน อย่ากังวล อย่าวุ่นวาย ท้ายที่สุดจบสวยค่ะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองค่ะ งานดี ความสำเร็จ ข่าวดี เลือกได้ตัดสินใจถูก การงาน การทำธุรกิจการค้าก็ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้มีโอกาสเห็นผีอ่ะ ไม่รู้ว่าฝันแปลกๆ ฝันกลางวัน เห็นภาพหลอน เห็นภาพลวงตา ช่วงนี้จะมีเข้ามาดูให้กันดีๆก็แล้วกัน เผลอๆอาจมีโชคมีลาภ หรือได้โชคได้ลาภ เลขทะเบียนรถและแม่ย่านางให้โชคให้ลาภดูดีๆก็แล้วกัน ความหมายไพ่ยังไงช่วงเนี้ยการเงินดี แต่บางทีรายจ่ายเยอะพอสมควร จัดลำดับความสำคัญให้มันถูกอย่าอีรุงตุงนาง บางคนอาจจะได้ซ่อมรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนู่นนี่ แต่แม่ย่านางก็ยังใจดีให้โชคให้ลาภ สัปดาห์นี้อยู่ดีกินดีมีกินมีใช้ไม่ติดขัดนะ สำหรับใครที่ ช่วงนี้งบน้อยอ่ะ ยันพญานาค พ่อปู่ศรีสุโธ อ่ะ ใครอยากถูกหวย ใครอยากรวย ชุดละ เก้าสิบเก้า บาท ค่าส่ง ยี่สิบ ไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ หรือใครสนใจหน้ากระบาทก็ยังมีอยู่เด้อ หรือแม้แต่จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ยังมีนะ อันนี้ชุดใหญ่ หนึ่งเก้าเก้า นะจ๊ะ ค่าส่ง สี่สิบ สำหรับความรัก ความรักส่วนใหญ่เป็นรักทางไกล มีปัญหานะ ระวังนะ ความหมายของรักทางไกลคือคน สองคนสื่อสารไม่เข้าใจ ระมัดระวังเรื่องของคำพูด ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารให้ดีๆ สำหรับคนที่ ยังไม่มีใครจะมี choice จะมีตัวเลือก มีตัวเลือกมาให้เลือก เลือกคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เลือกคนที่เอื้ออาทรค่ะ เอาทองแท้นะคะ ทองชุบไม่เอาค่ะ เพราะบางคนเนี่ยมองด้วยตาเปล่าคิดว่าดี แต่พอนานๆไปออกลายซะอย่างนั้นดูดี เพราะว่ามันมีภาพลวงตา อย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับคารมใคร ดูคนให้ดูนานๆ จะรักระยะทางใกล้ จะรักระยะทางไกล จะไทยจะเทศเนี่ย สิ่งสำคัญคือต้องดีเสมอต้นเสมอปลาย สุขภาพระวังช่องท้อง ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของมดลูกรังไข่ ระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ช่วงนี้ปัญหาสายตาจะมีปัญหานิดนึง เลขมงคลคือเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดคือเลขมงคล สีฟ้าคือสีมงคล อ่า ช่วงนี้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงได้ หรือใครอยากได้องค์พระแม่ลักษมีไปบูชา มีให้บริการนะจ๊ะ ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์สัปดาห์นี้จัดลำดับความคิด จัดลำดับความสำคัญดีๆ อย่างอื่นถือว่าแฮปปี้แล้วก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ